ท่านนายกจริงบั้นปลายชีวิตเนี่ยถ้าไม่หนีก็คุก เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย ถ้าเราไปอ่านท่านไม่เคยอ่านหรอกรัฐธรรมนูญผมรู้ เขาระบุโทษรัฐบาลเนี่ยถ้าสร้างความเสียหายกับบ้านเมืองเนี่ยโทษจำคุกสิบห้าปีถึงสามสิบปี และมีโทษประหารชีวิตซึ่งบันทึกไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย ข้อมูลของนักการเมืองที่ทุจริตในเมืองไทยมากกว่าปักกิ่งมั้ยไม่มีปักกิ่งมีข้อมูลในการจ่ายเงินจ่ายเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่กี่ร้อยล้านแต่ละโครงการแต่ละโครงการข้าราชการรับไปเท่าไหร่ นักการเมืองรับไปเท่าไหร่อยู่ในมือท่านหมดแล้วเป็นพรรคการเมืองใหญ่ถ้าเปิดปังเมื่อไหร่นะโอ้โหเฮ โอ้โหเฮ เอาอย่างนี้เข้ามาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยท่านจะเป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตตลอดกาลเพราะได้แก้ไขรัฐธรรมนูญให้ท่านเป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตเพราะความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงตรงของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เรื่องที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย แล้วตึกถล่มเนี่ยที่มันดังที่สุดที่พวกเราพูดกันหลายรายการเนี่ย เราก็รู้กันอยู่ ว่าบริษัทไชน่าแลเวเนี่ย มันไปเช่าใบอนุญาตจากอิตาเลียนไทย บริษัทอิตาเลียนไทยไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ไอ้ไชน่าแลเวเนี่ยไปเช่าเขามาไปขอเอาใบอนุญาตเขามาเพื่อไปประมูลนะไปฮั้วกันที่นู่นที่นี่นี่คือเรื่องเริ่มต้นอย่างนี้ แล้วไอ้หนึ่งร้อยล้านเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่คุณอัจฉริยะไปร้องกับ ดี เอส ไอ และและ ดี เอส ไอ ก็รับเป็นคดีพิเศษ เรื่องมันมันใหญ่กว่านี้ และเรื่องมันลึกลับกว่านี้และ
อือ ๆ
รายงานทั้งหลายเนี่ย เข้าไปอยู่ในมือของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงหมดแล้ว ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียว เรื่องคอร์รัปชันของข้าราชการไทยของนักการเมือง หลายเรื่องมันอยู่ในมือของท่านประธานาธิบดีหมดแล้วแล้วท่านมาเกี่ยวข้องยังไง มาเกี่ยวข้องเพราะเพราะว่าไอ้บริษัทไชน่าแรลเวย์เนี่ย มันเป็นบริษัททุนจีนที่เป็นรัฐวิสาหกิจ
อ๋อ
มันเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับของรัฐบาล แล้วมันมาร่วมกับบริษัทอิตาเลียนไทยอิตาเลียนไทยไม่ต้องทำอะไรเลยขอใบอนุญาตมากูจะไปประมูลแล้วเชื่อไหม ไอ้ไชน่าแรลเวย์ไชน่าแรลเวย์เนี่ยไชน่าแรลเวย์เนี่ยมันไปประมูลงานภาครัฐเนี่ย สิบเอ็ดงาน และสิบงานที่เป็นงานก่อสร้าง รวมทั้งมอเตอร์เวย์สายโคราชเห็นไหมรวมด้วยและอีกหลายหลายงานและก็มาตั้งโรงงานผลิตเหล็กปลอมเว้ยนะที่รัฐมนตรีเอกนัฏของกระทรวงของกระทรวงอุตสาหกรรมไปจับนั่นแหละแล้วปิดไปโรงนึงแล้วมันก็วิ่งเต้นที่จะย้ายรัฐมนตรีเอกนัฏจำได้ไหมที่มีข่าวมาว่ายอมทุ่มเท่าไหร่ก็เท่ากันย้ายออกไปซะ มันลงทุนเป็นหมื่นล้านนะคุณนุ นะรัฐมนตรีเอกนัฏก็ถอนใบอนุญาตไปหนึ่งโรงงาน เหล็กเส้นเนี่ยเป็นเหล็กเส้นปลอมแล้วมันก็ทำรับงานทำเป็นสิบเอ็ดงานงานก่อสร้างอีกสิบงานคุณคิดว่ามันเท่าไหร่นะแล้วมันไม่พังเหรอไอ้บริษัทไชน่าแลเวเนี่ยไปประมูลที่แอฟริกาพังหมดแล้วในเมืองจีนหลายแห่งและณวันนี้เนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านก็เรียกผู้บริหารมาทั้งชุดเพื่อสอบสวนขึ้นศาล ผมถึงฟันธงวันนี้ทั้งชุด ถูกประหารชีวิตหมดเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถูกประหารชีวิตหมด เพราะท่านเป็นคนเด็ดขาดและกฎหมายของจีนเนี่ยมันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา ทำไมท่านรู้ล่ะ เพราะประเทศไทยนี่นะ มันเป็นศูนย์รวมของนักสืบสายสืบทั้งหลายจากหลายประเทศ เอฟ บี ไอ ของอเมริกาเดินเกลื่อนหมด สายลับรัสเซีย เค จี บี เดินเดินเกลื่อนหมดสายลับจีนเนี่ยผมถามมีใครรู้บ้าง ผมศึกษาเรื่องสายลับจีนมานาน มีเพื่อนเป็นคนจีนเยอะ คุณรู้ไหมสายลับจีนเขาชื่ออะไร สายลับจีนเนี่ยเขาชื่อชื่อของเขาเนี่ย คือ เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส เอส เป็นหน่วยข่าวกรองพลเรือนที่แฝงตัวมาในคราบของนักธุรกิจในคราบของนักวิชาการในคราบของพ่อค้าสำนักงานใหญ่ของหน่วยข่าวกรองพลเรือนอยู่ที่กรุงปักกิ่งที่สำนักงานใหญ่คือยี่ตงหยวนอยู่ที่ยี่ตงหยวนแล้วกระจายไปทั่วโลกหน่วยข่าวกรองของเขาไม่แพ้ เอฟ บี ไอ ไม่แพ้ เค จี บี ของรัสเซียนะ
อ๋อครับ
ฉะนั้นข้อมูลในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่าที่รัฐบาลมีอีก ก็เหมือนกับข้อมูลของไอ้ไอ้ไอ้คอลเซ็นเตอร์เห็นไหม
ชเวโก๊กโก่
ข้อมูลพนันออนไลน์เนี่ยเออชเวโกโกหรือว่ามีโอเดียมีมีใครมีข้อมูลมากกว่ารัฐบาลปักกิ่งไม่มีใครมีข้อมูลมากกว่า
ใช่
นะตกใจกันทั้งเมืองนะ แล้วจะมาบริหารประเทศยังไง จะบริหารประเทศยังไง เพราะนักการเมืองก็ดีข้าราชการก็ดีที่ปล่อยเป็นอย่างเงี้ย มันควรจะพังไหมไอ้ตึกสตงอ่ะมันควรจะพังไหมเพราะท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นท่านมีนโยบายของรัฐเนี่ยท่านบอกแล้วท่านหารายได้จากประชาชนโดยไม่ผ่านการพนันแล้วเรากำลังจะผ่านการพนันเป็นนโยบายสิ้นคิดที่ท่านบอกนะคือการมาทำงานของบริษัทไชน่าแลนเวย์เนี่ย มันเป็นการมาทำงาน โดยเป็นตัวแทนของรัฐบาลจีนคือรัฐวิสาหกิจ แล้วมาซื้อใบอนุญาตคือมาร่วมกับอิตาเลียนไทยโดยอิตาเลียนไทยไม่ต้องทำอะไรเลยรับเงินไปเฉยๆแล้วก็มี
อืม
subcontractor เนี่ยเป็นคนวิ่งจ่ายเงินในที่ต่างๆจ่ายเงินใต้โต๊ะในที่ต่างๆรับกันสะดือบวมเลย นักการเมืองใช้เงินพวกนี้ไปใช้เลือกตั้งเมื่อปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงบอกวันนี้เนี่ยเงินเลือกตั้งที่บอกว่าขาดทุนยังหาเงินไม่ได้นู่นนี่นั่นไม่จริงเลยครับเงินมันได้ไปเต็มที่แล้วก็ทำบ้านเมืองให้เดือดร้อนณวันนี้ และ คอนโดมิเนียมต่างๆอาคารต่างๆที่บริษัทไชน่าเรลเวย์สร้างเนี่ยมันมาด้วยเหล็กปลอม มาด้วยเหล็กปลอมที่มีโรงงานอยู่ในเมืองไทย นะที่ผมพูดเมื่อคืนเนี่ยที่เอาคนงานมาหลายหมื่นคนร่วมแสนคนน่ะ มาโดยนามในคราบนักท่องเที่ยวนะแต่รัฐบาลก็ปล่อยให้เข้ามาเพื่อมาแย่งงานคนไทยคนไทยกลับบ้านนอกหมดไม่มีงานทำไล่กลับหมดมันเอาคนจีนของมันมาทำหมดพอถึงเวลาวีซ่าหมดก็ต่อในเมืองไทยนี่แหละมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงถ้าเป็นรัฐบาลคุณทำอย่างนี้บ้านเมืองจะอยู่ยังไงผมถามสิมันไม่แหลกลานเหรอ มันจะอยู่ยังไงผมไม่เข้าใจ นะคอนโดมิเนียม
คือมันชุ่ยมากอะครับ
อะไรนะครับ
คือมันชุ่ย คือมันชุ่ย ชุ่ย ชุ่ย ชุ่ยจริง ๆ เลยทั้งรัฐบาล
เฮงซวยเฮงซวยใช่คุณนุ
เออ ต่อเลยพี่
ในกรุงเทพเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยคอนโดมิเนียมตึกสูงๆเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง ในนนทบุรีอีกไม่คิดปทุมธานีอีก นะและในสมุทรปราการอีกเท่าไหร่ แล้ววันนี้พี่น้องประชาชนยังฝันผวากันอยู่เลย นะวันนี้ ผมไปเห็นนะย้ายของออกจากเมืองทอง อพาร์ตเมนต์ในคอนโดมิเนียมเมืองทองอ่ะมีเท่าไหร่ย้ายเป็นพัน คือเขาไม่กล้าเสี่ยงเขาไม่เชื่อรัฐบาลนี้แล้วเขาไม่เชื่อหน้าผู้ว่ากทมแล้วเขาไม่เชื่อคุณแล้ว นะเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดวิ่งกันกระจายวายวอดหมดก็ยังเห็นอยู่แล้วก็บอกไม่มี after shock ค่ะอ่าไม่มีค่ะไม่มีแผ่นดินไหวในเมืองไทยครับไม่มีหรอกครับ ไม่มีแล้ววิ่งทำไมล่ะแล้วทำไมเขาไม่ให้ขึ้นไปบนตึกอ่ะนะเพราะว่ามีรอยร้าวมันได้เห็นอยู่อะไรอยู่แล้วก็บอกอันนี้เป็นแต่เพียงลมมันพัดลมมันพัดก็ทำให้ตึกเนี่ยมันสั่นไหวปะโธ่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงผมไม่อยากใช้คำรุนแรงเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่มารยาทดีที่สุดในการจัดรายการ
ผมพูดเองสั้นๆเลยลมพัดพ่อม
เออลมพัดพ่อง <laughs> คืออย่างนี้ ผมเนี่ยเป็นห่วงท่านนายกอิงบั้นปลายชีวิตเนี่ยถ้าไม่หนีก็คุก เพราะรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย ถ้าเราไปอ่านท่านไม่เคยอ่านหรอกรัฐธรรมนูญผมรู้ เขาระบุโทษรัฐบาลเนี่ยถ้าสร้างความเสียหายกับบ้านเมืองเนี่ยโทษจำคุกสิบห้าปีถึงสามสิบปีและมีโทษประหารชีวิตซึ่งบันทึกไว้ในรัฐธรรมนูญด้วย นี่คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น ดังนั้นคุณไปทั้งครอบครัวแน่นอนผมไม่แช่งหรอก
อุ้ย
นะผมไม่แช่งแต่ว่าผมเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่านี่คือความบกพร่อง คนไทยเราเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอก ไม่ค่อยรู้หรอก